สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าฮะเจ็ดนาฬิกาแปดนาที วันนี้ก็เข้ากะเช้าฮะวันแรก รีบเลย <laughs> เห็นเมฆแล้วไม่ไว้ใจเลยฮะ บรรยากาศเช้านี้ฮะครึ้มครึ้มฮะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อกี้เช็คเรดาร์แล้วเหมือนจะมี เมฆอยู่ประมาณหนึ่งอะเป็นก้อนเขียวๆนะก้อนเขียวๆน่าจะตกปรอยๆฮะ กะเช้านี่อันตรายจริงๆ เนี่ยแบบนี้มันจะมาก็มาเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ไว้ใจไม่ได้ฮะ เช้านี้ระทึกอีกแล้วระทึก แสงหมดแล้วเช้านี้ โอเค โอ้มารอบทิศทางเลยฮะไม่รู้ว่ามันจะมาฝั่งไหนนะ ลุงก็ชิวเหลือเกินนะ <laughs> แฝงเนี่ยทางรถไฟเนี่ย สุดจัดไหม เจ็ดโมงสิบนาทีฮะอุณหภูมิเช้านี้สามสิบองศาเอ้ยไม่น่าเชื่อนะอากาศดีขนาดนี้มันต้องสักประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะ สามสิบเลยอะ ดูจากสภาพอากาศแล้ววันนี้คนน่าจะเอารถยนต์ไปเยอะเนี่ย เขากลัวฝนตกกัน รถติดแน่นอนนะเช้านี้ อยากแซงเด้ อืมวันหยุดว่าจะล้างรถนะ กรมอุตุบอกว่าช่วงนี้ ฝนจะเยอะเนี่ยฮะ ไม่ได้ล้างเลย รู้สึกไม่มั่นใจเลย ขี่รถไม่ได้ล้างเนี่ย นะรถไฟยังไม่มาทุกคน เราต้องรีบฮะ เจ็ดโมงสิบสามนาทีฮะ เช้านี้ก็ฉีดน้ำอีกแล้วฮะ เอ้ย เละเทะอีกแล้วฮะ โอ้คุณ Zontes โอ้โห ใกล้ชิดแบบระยะเผาขนเลยครับเมื่อกี้ Zontes สามหกแปด จี อะโอ้โหสีขิงด้วย <laughs> สีสีออกทองทองขิงขิงก็เรียกสีขิงอะ รถขนขิงอะเมื่อกี้ เช้าวันนี้ใกล้ชิดเลยนะโอ้โห หล่อใช้ได้เลยเนี่ยรถขนขิงเนี่ย ช่วงท้ายผมชอบช่วงท้ายมันนะข้างหลังอะ แต่ข้างหน้ายังไม่โดนใจผมนะ ข้างหน้ามันแหลมไปอะ หน้ามันเหมือนจิ้งจกอะ <laughs> อยากให้มันอ้วนๆแบบ ไอ้ เอ็กซ์ เอ ดี วี อะแบบนั้นอะ คล้ายๆกันนะแต่ว่า ของ Zontes หน้ามันจะแหลมๆนะ ดูแล้วมัน ไม่ค่อยหล่อฮะ นั่นฟอร์ซ่า โอ้ยเช้านี้ กระเช้าก็ต้องทำใจนะรถเยอะจริงๆต้องตามจังหวะไฟแดงอะ ถ้าเลอะทะลาไปไม่ได้นะทุกคนนะ รถเยอะอะ เขาใช้ความเร็วทุกคน ออกไปเนี่ยเดี๋ยวเป็นการทำงานวันสุดท้ายของวันนี้ ต้องดูจังหวะ อ้าว ตัวแรงมาแล้วตัวแรง <laughs> ทำไมต้องบิดทำไมต้องเบิ้ลเนี่ย ไฟแดงละ <laughs> สาวเนี่ย โอ้โหเช้านี้บรรลัยเลยฮะ ติดหนักจริงๆ ไปไม่ได้เลย จะใช้ skill เทพไปเดียววันนี้เจ็ดโมงสิบหกนาทีแล้ว เห็นเมฆแบบนี้แล้ว ไม่อยากรอช้าทุกคนมันอันตรายอันตราย โอ้รถคันนี้สวยนะป้ายแดง ซี อาร์ วี อ่ะ ซี อาร์ วี ตัวใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่สวยดีฮะ อืม ก็ได้แต่รอฮะ น้ำมันเหลือสองขีดนะขี่ไปได้สองร้อยสิบกิโล โอ้ถังนี้แบบ ไม่ไหวไม่ไหวขี้เหร่มากเลยถังนี้ปกติสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะ โอ้ตายแล้ว ค่าเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดสอง อะไม่ดีเลย ครั้งแรกนะตั้งแต่ซื้อมาค่าเฉลี่ยเหลวแหลกมาก เดี๋ยวเย็นนี้จะไปเติมแล้วน่าจะเป็นปั๊มตราดาวนะ ไปดีกว่า <laughs> skill เทพเช้านี้ เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีฮะ นะ ได้จังหวะได้โอกาสก็อย่ารอช้า รีบเลย แสงหมดละแสงหมด อย่าให้ผมเอาจริงนะ แหม <laughs> ไม่ได้ขี่นานนะเช้านี้ก็จะรู้สึก อืดๆหน่อยเหมือนว่า ชุดคลาสเนี่ยยังจับไม่ดีนะ เข้าซอยก็ต้องช้าๆหน่อยทุกคนรถเขาจะเข้าซอยนะ ตรงนี้ก็เข้าเซเว่นนะฮะ เจ็ดโมงสิบเก้าอะ เออทำเวลาได้เยอะอยู่ แค่คุณเปิดไฟเลี้ยว ผมก็ ชิดซ้ายให้แล้ว อืมจริงๆแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า อยู่ที่ การขี่ของแต่ละคนเนาะ ขี่ตามผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาก็ผู้หญิงเขาก็กลัวเนาะ เขาจะค่อยๆแทรกไป ตรงไหนที่เขาไม่มั่นใจเขาก็จะไม่แซงอะ แต่ผู้ชายเนี่ยได้หมดอะ ช่องนิดเดียวไม่ได้นะ <laughs> เหมือนเหมือนฟาดเลย <laughs> เห็นช่องไม่ได้อะ จะเสียบอย่างเดียวเลย โอ้โหเว็บปีศาจนะ <laughs> อืมขี่ตามผู้หญิงนี่อันตรายจริงนะ โอ้ โหเจอตัวหล่อเช้าเนี่ยฟอร์ซ่าซิ่งอะเกือบเต็มระบบแล้วอีกนิดหนึ่งนะ เฮ้ย มาคันหนึ่งแล้วโอ้โหคันนี้หล่อฮะหล่อ สายเขียวอะ โอ้เช้านี้เจอตัวหล่อ หล่อจัดแล้วเมื่อกี้สายเขียวอะ Forza ช่วงนี้ก็ปีนี้ยกให้ Forza จริงฮะ Forza แต่งสวยจริงๆ Zontes มาก็ ไม่ได้ทำให้ Forza ขายไม่ดีนะ Zontes ก็อย่างว่ารถจีนนะก็ ยังไม่มั่นใจอะ ผู้บริโภคก็ยังไม่มั่นใจอะ แต่ผมว่ามันก็สวยดีนะ โดยเฉพาะตัว E อะโอ้โห Zontes สามหกแปด E อย่างหล่ออะ แต่จะมีตัวใหม่มาแล้วฮะเป็น Zontes สามหกแปด E อะ สามเฮ้ยเมื่อกี้สามห้าศูนย์ใช่สามห้าศูนย์ตัวแรกฮะ จะมีเครื่องใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งนะ นั่นแหละ ตัวนั้นแหละหล่อ ส่งรถมันดูใหญ่ขึ้นนะ สามหกแปดนะรหัสเขาสามหกแปด Zontes ให้จำรหัสดีๆอะ ก็มี D E K G โอ้ยรหัสแม่งเยอะชิบหาย แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ข้างหลังอะเครื่องอะไรก็ เหมือนกันนะมีแค่สองรุ่นนะ สามร้อยห้าสิบกับสามร้อยหกแปดอืมถูกเปล่าวะเออถูกนะ นี่ขนาดไม่ไม่ค่อยสนใจรถจีนนะเนี่ย <laughs> ข้อมูลก็ถือว่าแน่นอยู่ โอ้โหคันเมื่อกี้ก็ขับเร็วมากเลย น่ากลัวมาก ชนมาในเรียบร้อยมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเก่าแน่นอน เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีอะถึงสะพานแล้ว เจ๊ทำไมไม่ไปเนี่ย <laughs> ผู้หญิงก็อย่างว่านะ โอ้ โอ้สายเขียวสีชมพูอะ ฟอร์ซ่าทรงลุงอะ โอ้ยข้างหน้ารอข้างหน้ารอ Xmax ผู้สาว เนี่ยผู้หญิงขี่รถใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเท่อะ โอ้ นี่ไงสาว Xmax เมื่อกี้ เอ้าข้างๆเลยข้างๆเลย เจอสาวไม่ได้เลย นะเราต้องขี่คู่กันนะ <laughs> ใส่ดีกว่า เปิดไฟแล้วกันนะเจ็ดโมงยี่สิบห้าทีก็ยังถือว่าอยู่ในเวลาที่เรากำหนดนะ โอ้เช้านี้เจอรถหล่อๆเยอะเลยนะ ผมชอบกะเช้าก็แบบนี้แหละ นี่และยิ่งเช้านี้ได้ขี่คู่กับผู้สาวด้วย Xmax แดงเนี่ยมันหล่อจริงนะ รถยังใหม่อยู่เลยอะยางนี่ยัง หนาๆอยู่เลย โอเค <laughs> จะพุ่งซะหน่อยฮะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ